สวัสดีครับ วันนี้พี่เช่จะขอนำโจทย์เรขาคณิตนะครับที่ที่น่าสนใจ ในระดับ ประถมศึกษาตอนปลายหรือระดับป หก นะครับ โดยที่โจทย์ที่นำมาเนี่ยจะเป็นตัวอย่างโจทย์ที่ใช้ในการแข่งขันที่ต่างประเทศนะครับ ซึ่งจริงๆโจทย์ที่เลือกมาเนี่ยจะไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมาย รูปไม่ได้ยาก รูปไม่ได้ดูยาก ไม่ได้วาดเส้นอะไรมากมาย แต่ สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่จะทำเนี่ยจะมี ทักษะในการมองออกไหมว่าเราจะวาดเส้นอะไร ถึงจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ ถ้าวาดเส้นถูก ข้อข้อข้อนั้นจะใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเองที่จะทำได้ แต่ขอให้มองออกนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะขอเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลย มาดูโจทย์นะครับ ภาษาอังกฤษเขาว่า find the value of x in the following figure which is not drawn to scale เขาถามว่าจากรูปดาวเนี้ย เขาถามว่า x เนี่ยจะมีค่ามุมเท่าไหร่กี่องศา ข้อนี้ จริงๆแล้วไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเลย ลองดูนะครับ ถ้าเกิดเรามองดูเราอยากรู้ x ถูกไหม แต่เราทีนี้เราแต่เราดู ดูดาวเนี่ยมันมีอะไรซ้อนอยู่ข้างใน มันมีสามเหลี่ยมอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับอ่ะทีนี้เราลองมาดูสามเหลี่ยมนี้ก่อน สามเหลี่ยมนี้อ่ะดูสามเหลี่ยมนี้ครับ ยี่สิบบวกสี่สิบ จำทฤษฎีตัวนี้ได้ไหมเอ่ย ตัวนี้นะครับ มุมนี้ มุมหนึ่งบวกมุมสองเท่ากับมุมสาม ก็คือ ผลบวกของ มุมที่เหลือของสามเหลี่ยมจะเท่ากับมุม มุมที่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเส้นตรงนะครับ ก็คือหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม อย่างนี้ ตัวนี้คือตัวสำคัญเลยนะครับสำหรับที่จะทำโจทย์ข้อนี้ และข้อนี้เราได้อะไรครับ ยี่สิบบวกสี่สิบ จะได้เท่ากับ หกสิบ ตรงนี้ ถูกไหมครับ ต่อไปเราทำอะไรอีก เรามาดูสามเหลี่ยมนี้อีก สามเหลี่ยมนี้ ลองดูครับ ดูตามที่พี่วาดเส้นนะครับ x บวกสามสิบ จะเท่ากับตัวนี้ ถูกไหมครับ ทีนี้จากสามเหลี่ยมนี้เราได้อะไรแล้วครับ เราก็จะได้ละว่าสามเหลี่ยมนี้มันก็จะมีมุมยอดเป็น ห้าสิบ องศา มีมุมนี้เป็น x บวกสามสิบ องศา และมุมนี้เป็น หกสิบ องศา ดังนั้น จากมุมภายในสามเหลี่ยมบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น x บวกสามสิบ จึงเท่าบวกห้าสิบ บวกหกสิบ จึงเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเอง งั้น x ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบหกสิบ ลบห้าสิบ และลบสามสิบ ซึ่งก็ตอบ สี่สิบ องศานั่นเอง ข้อนี้เห็นไหมครับ ขอให้มองให้ออก ข้อนี้ไม่ได้ยากเลย อ่า มาดูข้อถัดไปเลย ข้อถัดไปเนี่ยเขาบอกว่า the figure shows a square A B C D with a quadrant inscribed in it. Angle B E D in is x. Find the value of x. ข้อนี้เนี่ยเขาวาดรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัส A B C D ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีส่วนโค้งซึ่งถือว่าเป็นหนึ่ง quarter ของของวงกลมที่มีรัศมีเท่ากับ ดี ซี และ บี ซี นะครับ ซึ่งก็คือรัศมีเท่ากับความยาวด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง ก็เป็นส่วนโค้ง ดี อี บี ขึ้นมา จากนั้นเขาก็วาดเส้น ดี อี บี ขึ้นมานะครับ ซึ่งเส้นนี้เส้นตรงตรงนี้เราก็จะเกิดมุม x ขึ้นมา อยากถามว่ามุม x เนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ดูแล้วแทบไม่ให้อะไรมาเลย ให้แค่สี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้มาสี่เหลี่ยม มุมฉาก โอเค ทำอะไรต่อได้ไหมครับ เราก็ยังหาอะไรที่เชื่อมกับ x นี้ไม่ได้เลย ทำยังไงดี x อยู่ตรงนี้ วิธีที่เราลองนะครับ ลากเส้น ฝึกเลย e ลากมา c ดู จะเกิดอะไรขึ้นไหมครับ สังเกตไหมครับว่า เนื่องจากว่าส่วนโค้ง ดี อี บี เนี่ยมันเป็นเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวงกลม ดังนั้นสิ่งที่เท่ากันก็คือรัศมีเท่ากันทั้งหมด นั่นก็คือ ดี ซี แล้วก็ บี ซี แล้วก็ อี ซี คือรัศมีของวงกลมนั่นเอง ซึ่งก็คือเราสรุปได้ว่า ซี ดี เท่ากับ อี ซี เท่ากับ บี ซี ซึ่งเท่ากับรัศมีของวงกลม ถูกไหมครับ จากนั้นเนี่ย เมื่อเราได้เท่ากันหมดเนี่ย สิ่งที่เราได้ก็คือสามเหลี่ยม ดี อี ซี และสามเหลี่ยม อี ซี บี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมครับ ซึ่งจะทำให้อะไรเอ่ย มุม E D C เท่ากับมุม D E C ถูกไหมครับ และนี่สิ่งที่เราได้มาก็คือ C E B เท่ากับ E B C ถูกไหมครับ อ่าแล้วก็เราได้ละตอนนี้มุมนี้เท่ากัน มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน อ่า สมมุติว่าพี่ให้ตัวนี้เป็น A แล้วกัน มุม A อันนี้เราให้เป็นมุม B ซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คือ x เท่ากับ a บวก b ถูกไหม เรามาลองดูว่า a บวก b เราหาได้ยังไง ดูนะครับ เนื่องจากสามเหลี่ยม นี่คือจุดสำคัญเลยนะครับ เนื่องจากสี่เหลี่ยม อะไรเอ่ย เครื่องหมายนี้แปลว่า เพราะว่านะครับ เนื่องจากสี่เหลี่ยม D E B C นะครับ มีมุมภายในรวมกันได้เท่าไหร่ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาถูกไหม ซึ่งก็คือ มันก็คือ สอง เอ บวก สอง บี บวกมุมฉากนั่นเอง ที่เราหาได้ยังว่า a บวก b เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่ง a บวก b ก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ลบ เก้าสิบ หาร สอง นั่นเอง ซึ่งก็คือ เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา หรือก็คือ x เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเป็นคำตอบ นะครับ โอเคครับ เรามาดูข้อถัดไปเลย ข้อนี้ ข้อนี้จริงๆดูแล้ว ข้อนี้ข้อนี้จริงไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือเราดูก่อน มีสามเหลี่ยมสองลูกซ้อนกันอยู่อย่างนี้ โดยที่มีด้าน บี ซี ด้าน บี ซี อยู่ไหน อยู่นี่ เท่ากับ บี อี B คือนี่ เห็นไหมครับ ต่อไปเขาบอกว่า ดี อี D คือนี้ เท่ากับ ดี ที ดี ที คือนี้ นะครับ ต่อไปอะไรเอ่ย แล้วก็ เอ ที เท่ากับ บี ที ใน เอ ที เอ ที นะครับ เท่ากับ บี ที อ่ะ อันนี้ก็เท่ากับนี้อีก สมมติว่าเป็นอย่างนี้เลย สามขีด นะครับ จงหา cat นั่นเอง มุม ซี เอ ที ซี เอ ที อยู่ตรงไหน ซี เอ ที อยู่ตรงนี้ ซี เอ ที ก็คือมุมนี้ ก็จะหามุมนี้นะครับ ตัวนี้คือ A เริ่มต้นเลยข้อนี้ก็แน่นอนไล่มุม จะง่ายที่สุด สิ่งที่เรามองก็คือ อ่ะ ลองมองดูนะครับ ข้อนี้เกิดอะไรขึ้น อ่ะ สมมุติว่าเราดูสามเหลี่ยมหน้าจั่ว E B C ก่อน นะครับ ซึ่งฝั่งตรงนี้มันจะทำให้เกิดอะไรเอ่ย มีมุมตรงนี้เท่ากับมุมนี้ถูกไหมอ่ะ สมมุติว่าให้เป็นมุม A ต่อไป เรามาดูสามเหลี่ยม E D T เห็นไหมเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนกัน ซึ่งเราก็เห็นรู้อยู่แล้วว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานก็ต้องเท่ากัน งั้นมุมนี้ก็ A ด้วย ถูกไหม ต่อไป ต่อไปเรามาใช้สัญลักษณ์ เราใช้ทฤษฎีตัวนี้ มุม หนึ่ง บวกมุมสอง เท่ากับมุมสาม นะ เพิ่งผ่านไป ก็เรามาลองดูสาม เราเรามาลองดูด้วยสามเหลี่ยม C C E B ถูกไหม สิ่งที่เราได้ก็คือมุม อะไรเอ่ย A บวก A จะเท่ากับ ซี บี ที นั่นเอง นะครับ ดังนั้นเราได้แล้วว่าสามเหลี่ยม A B T มีแต่ละมุมเท่าไหร่ ก็คือนี่คือ A อันนี้คือ สอง เอ และอันนี้ก็คือ สอง เอ เช่นกัน เราหาค่า A ได้ยัง ได้แล้ว นั่นก็คือ ห้า เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือ A เท่ากับ สามสิบหก องศานั่นเอง เมื่อเราได้ A แล้วเราจะไปหา ซี เอ ที ได้ยังไง ก็ไม่ยากละ เพราะว่า ซี เอ ที ก็ต้องเท่ากับ A บวก สอง เอ นั่นเอง ตามทฤษฎีตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็คือ สาม เอ ซึ่งก็คือ สามคูณสามสิบหก ตอบเท่าไหร่ ตอบ หนึ่งร้อยแปด องศาเป็นคำตอบ เราดูข้อถัดไปเลย ข้อนี้ถ้าใครดูเผินๆอาจจะมองไม่ออกนะครับ แต่จริงๆแล้วมันง่ายมาก เขาบอกว่ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ โดยมีมุม A มุม B มุม C อย่างเงี้ย ตามเนี้ยที่รูป ลองสังเกตดูดีๆ เขาถามว่า A บวก B บวก C เท่ากับเท่าไหร่ ภาษาอังกฤษคำว่า sum of เนี่ยก็คือผลบวกนั่นเองนะครับ นั่นก็คือข้อนี้ก็คือถามว่ามุม A บวกมุม C บวกมุม B เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เรามาลองดู มุม B มันคืออะไร มันคือเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า B เท่ากับ สี่สิบห้า องศา อันนี้ไม่ยากอะไร นี่ประเด็นอยู่ที่ว่า B C จะคิดยังไง เอ้ย อ่า A กับ C จะคิดยังไงนะครับ งั้น B เราได้แล้วก็คือ สี่สิบห้า องศา ที่อยากรู้ก็คือ A บวก C เท่ากับเท่าไหร่ เรามาลองดูสังเกตด้วยตัว C ดูมุม C นะครับ เกิดจากการลากของอะไรครับ ของวงของสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองอัน จากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่งถูกไหม มุมนี้คือมุม C แล้ว A ล่ะ A ก็เกิดจากการลากจากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่งของสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองอันที่ต่อกันเช่นกัน เพียงแต่ว่าเราสังเกตเลยไหมครับว่า มุม C เนี่ยจะอยู่ฝั่งที่เป็นมุมที่ใหญ่กว่าใช่ไหมแต่ A เนี่ยมันคืออีกด้านหนึ่งไง อีกมุมหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็คือ เราก็ได้ C นี่คือ A จากอันนี้พอเห็นไหมครับว่าเราเห็นแล้วไหมว่า A บวก C เท่าไหร่ นั่นคือ A บวก C ตอนนี้เราได้แล้วว่าคือ เก้าสิบ องศาเนี่ยก็คือมุมฉาก ดังนั้นเราได้แล้วว่า A บวก B บวก C จึงเท่ากับ เก้าสิบ บวก สี่สิบห้า ตอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานั่นเอง เป็นคำตอบ ข้อนี้ไม่ยากเลย อาทิตย์มาดูข้อสุดท้ายนะครับวันของวันนี้ที่จะลองให้ทำดู ข้อนี้ถือว่ายากที่สุด เขาบอกว่ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ประกอบตัวกันไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังรูปนี้เลยนะครับ โดยอาจจะเป็นแนวตั้งแนวนอนเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดหน่วยถูกไหมแนวตั้งมีสามหน่วย ข้อหาจงหา find the sum sum อีกแล้วอ่า sum of บี เอ ซี บวก บี ซี เอ นั่นก็คือจงหามุม บี เอ ซี บวกมุม บี ซี เอ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็คือสองมุมนี้นั่นเองนะครับ ที่มาดูกันข้อนี้อาจจะต้องมองขยายภาพให้เห็นชัดนิดหนึ่ง พี่ขอใช้สีแดงแล้วกัน ดูนะครับ ข้อนี้มีจุดสำคัญเลยที่ที่อยากจะให้ช่วยกันมองดูนะครับ ก็คือ ลองดูแล้วลองแบ่งอันนี้ไป แบ่งเป็นมุมนี้นะครับ เราสังเกตเห็นอะไรไหม เห็นเส้นแดงสองเส้นนี่เป็นอะไร ขนานกันใช่ไหมแล้วทำไง นั่นก็คือมุมแย้งเท่ากัน ถูกไหมครับ และส่วนที่เหลือล่ะ อันนี้ก็จะมาเท่ากับอันนี้ใช่ไหม และอันนี้สมมติและอันนี้ทั้งใหญ่จะเท่ากับอันนี้ เราสังเกตเห็นเลยไหมครับว่ามันน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันละนั่นก็คือมุมนี้สมมติให้ไปให้เป็นมุม A มุมนี้เป็นมุม B มุมนี้เป็นมุม C นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้ก็คือ A เช่นกัน ถูกไหมเราจะเห็นแล้วว่าอันนี้คือ B อันนี้คือ A บวก C ซึ่งก็ตรงตามที่เราต้องการก็คือเราอยากรู้อยู่แล้วว่าคือเราอยากรู้ว่า A บวก B บวก C จะเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองถูกไหมครับ อ่ะทำยังไง ลองมาดูนะครับ ถ้าสมมุติเราลองเราลองสังเกตดูว่าในนี้ตรงนี้คือ A บวก C ถูกไหมมันคือด้านนี้ แล้วดูดูมุม B มุม B เกิดจากอะไรครับ มุม B เกิดจากการลากเส้นเส้นเส้นทแยงมุม ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดเป็นหนึ่งคูณสามถูกไหมครับงั้นถ้าเกิดเราวาดตัวนี้ด้วย ก็หนึ่งคูณสามเหมือนกัน งั้นมุม B คือตรงไหน คือตรงนี้ ถูกไหมครับ นี่คือ B เช่นกัน แล้วเกิดเราวาดจาก C ล่ะ วาดขึ้นมา มุม B อยู่ตรงไหน B อยู่ตรงนี้ สังเกตไหมครับว่าเราได้อะไรแล้ว เราได้แน่ๆคือมุมนี้เป็น มุมฉาก ถูกไหมเพราะลองคิดตามง่ายๆกับ เส้นนี้หมุนมา B นะครับเส้นนี้หมุนมา B แล้วก็แสดงว่ามันก็คือการหมุนของมุมฉากนี่ ของมุมฉากปุ๊บ เส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้ เป็นอะไรครับ มันคือเกิดจากการเส้นทแยงมุมของวงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งคูณสามหน่วยนั่นเอง ทั้งคู่แล้วก็มันทำไงมันเท่ากัน เราได้อัตโนมัติแล้วหรือยังครับว่า ข้อนี้ เราได้อะไร เราก็จะได้เราดูนะอันนี้แล้วอันนี้คือ b งั้นไอ้นี่ก็ต้อง b ด้วย ก็เราได้แล้วว่า a บวก b บวก c เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็คือมุมนี้นั่นเอง ซึ่งก็คือ สี่สิบห้า องศาเพราะว่ามันคือ มุมที่ฐานของสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านเท่ากันนะครับ ซึ่งคือสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วนั่นเองนะครับข้อนี้ตอบ สี่สิบห้า องศาเป็นคำตอบ